สวัสดีครับ เอฟ ซี และทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับติดตามทางช่องตลอนทัวร์ซอกแซกสายแคมปิ้งนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่อ่างน้ำเลยนะครับนะ พา เอฟ ซี มาแคมปิ้งอยู่ตรงนี้นะครับท่ามกลางสายฝนนะครับแล้วก็ วิวสวยๆนะครับของอ่างเก็บน้ำนะครับจังหวัดเลยนะครับนะ เป็นบรรยากาศวิวนะครับบนสันเขื่อนนะครับสันอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่มองเห็นก็จะเป็นฟูจิเมืองเลยนะครับหรือว่าภูหอนะครับด้านนู้นนะครับมองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ นะสายแคมปิ้งนะครับสายทัวริงนะครับไม่ควรจะพลาดนะครับท่านสามารถที่จะมา อ่ากางเต็นท์และก็ชมวิวบริเวณนี้ได้นะครับนะ นะครับ ก็จะล้อมรอบด้วยภูเขาด้วยครับนะ ด้านนู้นนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆวันนี้นะครับมีฝนตกมาด้วยนะครับ ตอนพรุ่งนี้เช้าคอยดูว่าจะมีหมอกขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมก็จะแคมปิ้งอยู่บนนี้เลยนะครับสันเขื่อนนี่นะครับนะ นะครับ มีให้ท่านเลือกหลายที่นะครับท่านชอบบนสันเขื่อนหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะเป็นด้านล่างนู้นครับลานกว้างๆนู้นนะครับสามารถที่จะมาปัก นะครับเต็นท์ นะครับได้ได้เลยนะครับนู่นลานกว้างๆนู่นนะครับ กับวิวบรรยากาศอย่างนี้นะครับหายากสุดๆนะครับนะ ที่อ่างน้ำเลยนะครับ คิดว่าหลายท่านก็ยังไม่รู้นะครับสามารถที่จะมาได้นะครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้มีฝนตกนะครับปล่อยๆมานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมี เรือนะครับ สำหรับท่านที่จะมาล่องเรือหรือว่า มา ล่องแพนะครับกินอาหารด้านโน้นนะครับจะมีแพนะครับ สำหรับแพแพสำหรับไปล่องแพนะครับกินอาหารนะครับ ด้านนู้นจะมีบริการอยู่นะครับนู่นด้านนู้นนะครับ เขาก็จะไปส่งถึงแพเลยนะครับใครที่ชอบการล่องแพนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆวันนี้นะครับได้บรรยากาศอยู่นะครับ แต่เสียทีว่ามีฝนตกมานะครับถ้าไม่มีฝนนะครับแดดแจ่มๆเนี่ยวิวจะสวยมากกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะที่มองเห็นนะครับใกล้ๆนี่คือฟูจินะครับเมืองเลยเมืองไทยนะครับนะ มาสัมผัสบรรยากาศได้เลยนะครับ โอ้โห ดีมากดีมากเลยครับลม เย็นๆนะครับตอนเย็นๆแต่เสียเสียทีว่ามีฝนตกมาครับนะ ผมจะมาอีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับในช่วงหน้าหนาวๆนะครับนะ คือเป็น จังหวัดที่มีความหนาวเย็นมากที่สุดในสยามคือจังหวัดเลยนะครับเมืองแห่งทะเลและภูเขานะครับ นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายบรรยากาศให้ชมด้วยนะครับ มาเก็บบรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่อ่างเก็บน้ำเลยหรือเขื่อนน้ำเลยนะครับตอนเช้าเมื่อคืนก็นอนอยู่ที่นี่จริงๆเลยนะครับไม่ได้ไปไหนแคมปิ้งอยู่คนเดียวนะครับนะ บรรยากาศยามเช้าเห็นไหมครับนู่นนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ได้ชมบรรยากาศหมอกคลุ้งไปเลยนะครับนะบรรยากาศหมอกคลุ้งๆนะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวนะครับผมจะมาเก็บบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแคมปิ้งที่นี่อีกสักครั้งนะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ นู่นนะครับก็จะเห็นนะครับภู ฟูจิเมืองไทยนะครับอย่างชัดเจนนะครับนู่นนะครับ บรรยากาศ เอฟ ซี และท่านไหนที่มาจังหวัดเลยก็ เชิญชวนมาแวะมาชมวิวที่นี่ได้นะครับนะมาแคมปิ้งได้เลยนะครับนะ ที่นี่นะครับ นู่นนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ หรือจะมาล่องแพนะครับกินอาหารก็ได้นะครับ นะ มาล่องแพกินอาหารยาม อ่าบ่ายๆก็ได้นะครับด้านนู้นนะครับอ่า บรรยากาศที่เขื่อนน้ำเลยนะครับ ยามเช้านะครับ อ่า โอ้นู่นนะครับหมอกเต็มบรรยากาศยามเช้าอากาศสดชื่นมากเลยนะครับเย็นสบายสบายนะครับ นะครับ ผมก็นอนในรถผมครับนะเปิดแย้มกระจกนิดหนึ่งอากาศก็ ไม่ร้อนเลยนะครับสบายๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ